สวัสดีครับ วันนี้ผมบอสวันนี้เราจะมารีวิว นาฬิกาเบ็นเท็นนะครับ ใส่นี่ฮะ ตัวใส่อาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ผมจะไม่ใส่ให้นะผมจะไม่ใส่ดูนะครับเพราะว่าขี้ใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักกับทางททบ
ยากใส่ก็เทปจะไม่เข้า
5 และพร้อมกับอีก 176 ประเทศทั่วโลกนะคะ
นะฮะ เอเลี่ยนนะ
ผ่านทางสถานี Global Network หรือว่า
เอเลี่ยนตัวแล้ว
TGN ค่ะ และรับฟังพร้อมกันพร้อมกับอีก 127 สถานีนะคะผ่านทางสถานีวิทยุในเครือของท่านเองค่ะตอนนี้อยู่กับดิฉันปริชาติไปตรีรายงานค่ะดิฉันกัตยากรจะอ่านค่ะ
มันดูเหมื อน เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะฮะ ภายนอกหน้า
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงประกอบพระราชพิธีเปิดศาลหลักเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
นี่เหมือนแรดเอ้ย ไม่เหมือนเลย มีหางสั้นๆแรดหรือเปล่าวะ
วันนี้เวลา 17:36 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ไม่รู้แรดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้นะตัวอะไร
ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงประกอบพระราชพิธีเปิดศาลหลักเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
นะฮะมันจะมี 3 เสียงเหมือนกันฮะอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เราจะเปิดให้ดูเลย นี่ผมซื้อมาในราคา
โดยได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ
55 บาทฮะเราจะเปิดให้ดูเลย
บูชาพระพุทธนวราชบพิตรและทรงพระสุราย
ดูจากไกลฮะ
พร้อมทั้งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมืองสวรรคโลก
โอเค
จากนั้นได้ทรงปลูกต้นบัวสวรรค์สำหรับอำเภอสวรรคโลกเดิมชื่ออำเภอวังไม้ขอน
ดูจากไกลฮะ
แต่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอเมืองสวรรคโลก
เงา
เมื่อพุทธศักราช 2476 และในปีพุทธศักราช 2481 ได้ยกระดับเป็นจังหวัดสวรรคโลก
อ่ะเราลองมาใกล้ๆ
ต่อมาได้มีการยุบเลิกจังหวัดสวรรคโลก จึงทำให้มาอยู่ภายใต้การปกครองของจังหวัดสุโขทัย โดยมีการสันนิษฐานว่าเมืองสวรรคโลกตั้งอยู่หมู่
เสียงไม่ค่อยได้ยินนะ
4 ตำบลในเมือง เนื่องจากมีสัณฐานมีศาลหลักเมืองปรากฏอยู่บริเวณนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค
เดิมตั้งอยู่ริมแม่น้ำยม เมื่อตลิ่งพังจึงได้ย้ายเข้ามา เสาหลักเมืองสวรรคโลกเป็นเสาไม้สักทอง สูงประมาณ 2 เมตร ปัจจุบันได้ผุกร่อนและหักลง ดังนั้นเทศบาลเมืองสวรรคโลกจึงได้ทำการก่อสร้างศาลหลักเมืองสวรรคโลกขึ้น เพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสวรรคโลก และชาวอำเภอสวรรคโลก ตลอดจนอนุชนรุ่นหลังจะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและเคารพสักการะต่อไป
แป๊บนึงฮะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์ไทย
เอาเสียงแรกเลยฮะ
ณมหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นครโฮจิมินห์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นี่ฮะ เอาใหม่ฮะ
วันที่ 7 พฤษภาคม 2558 เวลา 7:15 น.ตามเวลาท้องถิ่น
มันจะ ดังเสียงทั้งหมด3 รอบ
ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
เสียงละ3รอบ
ซึ่งเท่ากับเวลาประเทศไทย
ถ้าไม่ได้ยินขออภัยนะครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินผ่านท่าอากาศยานนานาชาติดานัง ประทับเครื่องบินของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ DN
เสียงที่สองเป็นเสียงชกต่อยแต่ว่าเสียงที่สามผมไม่รู้
105 ไปยังนครโฮจิมินห์
แล้วเราใส่เอเลี่ยนกันเลยใส่ได้นะฮะ
ถึงท่าอากาศยานนานาชาติเตินเซินเยิดในเวลา 9:10 น.
ใส่ได้อยู่แล้วนะครับ
นายบุญคงอุ่นกรรมการประจำสภาประชาชนนครโฮจิมินห์
แบบนึงครับ
รองกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
โอเค เชิญรับชมได้ขณะนี้
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์
แต่ว่ามันใส่ไม่ค่อยได้
วิทยาเขตลินจุนถูดึก เพื่อทรงเปิดศูนย์ไทย มหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติโฮจิมินห์ รองศาสตราจารย์หวอวันซอง อธิการบดีมหาวิทยาลัย
เสียงแล้วจะปล่อย
นางสาวสุชาดาไทยจันทอง อธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ นางสาวจุฑาทิพย์เจริญลาภ
ลำโพงก็อยู่ตรงนี้ฮะ
ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใส่ถ่านแล้วลำโพงก็อยู่ตรงนี้ฮะ
สำนักงานโฮจิมินห์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
โอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิ
นะฮะ สวัสดีครับ